สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง และก็ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ กลับมาพบพ้อกับเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะ มื้อนี้สาวเข่งก็ไปกับสาวหลัดคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเนาะ มื้อนี้ก็สิไปเก็บมะขามเนาะ
เฮาสิออกไปนาสาวหลัด แล้วก็มีสาวปูนานำเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมานำหลังเนาะ เพราะว่าตอนเฮามาเพิ่นยังตากเครื่องเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็เลยย่างมาก่อนเนาะ สิไปเก็บมะขามซอยเพิ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ไปไฮ่ไปนาเนาะ แดดได้พี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็ 9 โมงแล้วเนาะ 8 9 โมงแล้วพี่น้อง แต่ดีแต่นาเพิ่นนั้นใกล้พี่น้อง คันนาไกลคือนาสาวเข่งอยู่โก้ย ยังบ่ได้ไปดอก สายปานนี้แหละเนาะ ตอนเฮาก็ข้ามห้วยขึ้นมาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวหลัดหาบ <laughs> ยังหาบหยังเนาะ ติบข้าวติบน้ำแหละพี่น้อง
หาบติบข้าวเนาะ หาบกระสอบกระแสบนี่แหละ
ออกห้วยออกฮ่องออกไฮ่ออกนาพี่น้องมื้อนี้ หลังจากที่เฮาบ่ได้ไปหลายมื้อ บ่ได้ออกป่าออกดงเนาะพี่น้อง สาวกุ้งเพิ่นก็คาตำสาดพี่น้อง เพิ่นเลยบ่ได้มานำเนาะ ฮอดแล้วบ่กกมะขาม
หายเลยตอนกูย่าง
เฮาก็กำลังไปต้นมะขามเนาะพี่น้อง เถียงเพิ่นก็ยับไปอีกพี่น้อง ยังไกลเติบเถียงเพิ่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นสิขึ้นกกมะขามตัวนี้พี่น้อง ป้า ยังดกอีหลีเนาะ หอบแล้วย่างซะอีกอะ ยังดกอีหลีมะขามเนาะ ป้า หมากคักอีหลี หักอยากแตกเนาะพี่น้อง หมากมันอยากแตก ไผสิขึ้นเนี่ย
เก่งขึ้นเอง
<laughs> เก็บเอง อันเก็บไผเก็บมันเด้อ ไผขึ้นก็ขึ้น
มดแดงคือหลาย บ่แม่นเขามาวางมดแดงนั่นนี่บ่
เพิ่นพู้นพี่น้อง เถียงเพิ่นก็สิอยู่ทางพู้นแหละเนาะ ผู้ใดเถียงเพิ่นพี่น้อง
อยู่บ่ได้ดอกพี่น้อง ไฮ่มันหลาย
<laughs> อันนี้เพิ่นสิมาเอามะขามเนาะพี่น้อง ก็เลยแว่นี่ก่อนเนาะ ตอนนี้แม่บ่าวต้นกำลังสิขึ้นเนาะพี่น้อง เก่งแฮงอีหลี ถือผ้าขึ้นอีก ฮานบ่ เบิ่งวิธีเพิ่นขึ้นเนาะพี่น้อง สาวเข่งขึ้นบ่ได้ดอก ขึ้นได้กะสิขึ้นได้แต่ในง่านี่แหละ ไปไสบ่ได้ดอกพี่น้อง ขึ้นไปฮอดแล้วก็ขาสั่นแล้วแหละ
ขึ้นก็เบิ่งแหน่ มดแดงหลายอยู่ แต่เขาเจ้าแหน่
มดแดงเนาะ สาวปูนาสาวลาวยังบ่มาอีก สาวปูเพิ่นขึ้นสบายพี่น้อง
เพิ่นยังตากเครื่อง
บ่ยาก สาวปูขึ้น รุ่นนี้ผู้หญิงขึ้นเลยได้พี่น้อง
มาค่ะ
พระ
กูพัดลืมอาถงมา
มันเอาเกี่ยว
บ่เกี่ยวบ่เอาก็บ่ได้ก็บ่เป็นขยาย
ขึ้นแล้วพี่น้องจัดไป
ให้แบบกินต้นไม้ ก่อนไปต้นก่อนครับบ้าง
เก่ง หมดแดงก็หลายเพราะแรกบักซีมันยังบ่เอาเบิดเนาะ โอ้ย
ขาย
หล่นเลยพี่น้อง มะขามมันก็อยากแตกเนาะ งามอยู่หมากมันหักอยากแตก สั่นเลยพี่น้อง โอ้ยหยาบมันเนี่ย
ยากบ่
เออ
นั่นแหละมันต้องเจอภาพกูนี่แหละ
เนาะ ผ้าหานเลยใครแน่เก็บสบายอีก <laughs> ขึ้นเลยพี่น้อง เก่งอะไรเนาะ
โอ้ย
ขึ้นก็ได้
ไม่คอแถวนี้ ไม่ไผได้มาปะไว้
เขาจะพามาเบิ่ง
เสียใจกูไปเอากระเป๋ากูมาเด้
ปิดใส่กระเป๋าบ่ ดูเดี๋ยวพี่น้อง
บ่แล้วว่าภาพนี่ล่ะ
ว้าเก่งอะไร มะขามยังดกอหลีเนาะพี่น้องจักสิแม่นได้อยู่ดอก
บ่ได้บัตรเติมตังค์
สี่หาซอก คันฮอด <laughs> บางทีก็บ่ฮอดดอกพี่น้องว้ายแมงยังนี่ <laughs> เออหล่นอยู่หล่นอยู่ ตกแล้วพี่น้อง อู้ โพสแล้วเด้ ป้าพี่น้องงัวเสาเข่งก็กินในนี่พี่น้องก็เรียกว่างัวผู้ใดสะเดาะนี่นี่ เห็นงัวเจ้าของพี่น้อง หล่นเลย สุดยอดสุดยอดเลยผู้ขึ้นนี่เนาะ เด้ <laughs> พี่น้อง สั่นอีกวันหนึ่ง ป้าหล่นคักอลี ผู้เห็นบ่พี่น้อง แม่บ่ต้นแม่เสาเตยเฮ็ดแล้วจ้ะ สลัดก็เอาลานเนาะพี่น้อง อันนี้เอื้อยเพิ่นเนาะ เอาลูกให้เอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นขึ้นเนาะพี่น้องเพิ่นก็ขึ้นบ่ได้คือกันกับเสาเก่งนั่นแหละพี่น้อง อ๋อผู้ ต้องกล้าหาญเลยมะขามนี่งามงามพี่น้องเบิ่งสิพาไปเบิ่งหน่วยมัน เหี่ยวแล้ววะนี่ฮะ
เกี่ยวกับบ่เป็นยางปอกได้
เออ ว่าโตมันอันนี้ป้าพี่น้อง มะขามไม่ช่างผัดงามแท้ๆนี่ ป้า นี่นะพี่น้อง จะให้เบิ่งมากมัน เออถือหัว งามอลีพี่น้อง
มันมีคือการรับจ้างมาขึ้นมาคามได้
บ่แม่นมะขามตัวเองดอกบ่ รับจ้างพี่น้องมีคนซื้อแล้วเนาะมะขามนี่ซื้อแล้วแล้วเพิ่นก็ ให้มาขึ้นให้มาเก็บปันกันบัดนี้เนาะพี่น้องแบบว่าเพิ่นเป็นคนออกเงินหั้นนะ เฮาก็ปันแล้วเฮาก็ปอกไปขายเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่แถวบ้านเฮาก็หาไปสิแหละพี่น้องยามมะขามก็ เก็บมะขามขายเนาะแล้วก็ยามนี้ก็ มีมะขามมีไข่มดแดงเนาะพี่น้อง หลังจากที่จิหล่อเบิดกระปูกระเบิดแล้วพี่น้องกระปูก็ได้อยากอึดเลยเนาะกระปู มะขามกับไข่มดแดงเนาะพี่น้องต่อไปก็สิเป็นก้านเขียดก้าน อึ่งอะไรพี่น้อง จะหน่อยก็อากาศร้อนๆจักหน่อยก็เขียดน้อยออกพี่น้องหาเยืองแถวห้วยเนาะหาเยืองหาก้านพี่น้อง ก็มีคนไปเยืองคือกันเนาะเขียดจะนานะพี่น้องแต่ก็มัน ผู้บ่ไหวก็บ่ได้ดอกพี่น้องเขียดจะนามันเต้นไวเนาะนอกจากเป็นเขียดน้อยเขียดขาค้ำเนาะพี่น้อง ยามนี้เฮาก็หาแบบนี้ไปก่อนเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดดุก็บ่อดตายดอกพี่น้อง พอได้กินอยู่ดอกเงินก็ได้เนาะ ดูหานะพี่น้อง หน่อไม้ก็อยากอึดยามนี้พี่น้อง เนาะทุกคนเฮาก็สิได้มาเก็บแล้วเนาะเพราะว่าสาวหลัดกับสาวปูนาเพิ่นก็ได้เก็บแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็สิมาเก็บซอยเพิ่นเนาะ
เก็บมะขามเมื่อปอกเนาะ
เต็มเลยพี่น้อง เนาะเดี๋ยวเฮาก็มาเก็บกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
หมากงามๆนะ
มะขามลายแหงพี่น้องกองอยู่
สมหรือหวาน
มะขามส้มเนาะ
ซิมดิ โบเขาแบบคำหวาน
ลายแหงอะไรพี่น้อง
มะขามส้มเนาะบ่แม่นมะขามหวานเนาะเอาไปซิม
ซิมดูเออหมูแดงโค
สาวปูนากับสาวหลัดนี่พี่น้อง
เอามาสิมาซิมก็ได้เนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเก็บมะขามเด้อ
ส้มเนาะมะขามก็ได้กินบ่ได้เนาะ
หมูแดง
สาวปูนาสาวลาวกับสาวหลัดบ้านนาเนาะพี่น้องเพิ่นเก็บมะขามเนาะสาวเข่งก็สิมาซอยเพิ่นเลยพี่น้อง
สบายดีเนาะ เก็บมะขามมาปอกเนาะ
มะขามนี่ มีแต่หมากงามๆเด้อพี่น้อง
เสร็จแล้วก็ออกมา หนังเพิ่น
นี่หมากนี่งามแฮงอะไรป้อ
ฮักเอาในใดนี่ฮักเบิ่งดู
โค้งค่ะเลย
เก็บเบิ้ลละปูมันว่า
ติ้ว
โว้ขันเก็บเบิดไปสีนะฮะก็นัก
อันนี้เนาะถ่าเสาเข่ง
สลัดก็ตลกว่ะ
หน่อยหนึ่ง
คนเฮา
เบิ่งสุเพิ่นเก็บไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ฮักเบิ่งในใดโตอันโตบดีกระทิ่มนำใดนักเอาใด
บ่ได้หักเนาะเก็บใส่เก็บใส่เนาะ
เออ
โอ้นักเลยนะฮะ ก็เดี๋ยว
ใช้บรุษไทยแก่เนาะ
ผู้อื่นแสลงสิครับเมื่อคันพวก
ทั้งมะขามทั้งหมุดแดงเนาะเก็บไปแล้วหมุดแดงครบเนาะ
มะขามกองอยู่พี่น้องป้า ยังบ่ทันได้เบิดได้พี่น้องสั่นแต่หง่าทางนี้เนาะทางนั้นก็ยังบ่ทันได้สั่นพี่น้องสั่นแต่ข้างนี้เนาะก็ถือว่า
ยังหลายอยู่เนาะ กิน ของ
มะขามดกแฮงพี่น้องดกทางปลายมันเนาะเพราะว่าทางแถวต่ำนี่เขาเอาเบิดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็ยังหลายอหลีเนาะป้า
เป็นโกงพ่อแม่พี่น้อง
นี่
มาขึ้นให้เขามาถึงเอา
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเก็บมะขามซอยสาวเข่งสาว
เก็บมะขามคนละครึ่ง เองมะขามตัวเอง
หลัดและก็สาวปูนาเนาะพี่น้อง สบายดีอาบุญมา <laughs> เพิ่นก็เก็บอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็เก็บกองไว้เนาะ
กระถางมีจักอันนะ
กระต่างกระทังเพิ่นมีอันเดียวติ
เอาสองสองเอามันเนาะ มาเบิ่งเลยเนาะวิธีของเนาะถ้ามันยังในกระสอบ
เออ
ตอนนี้ไม่ตั้งได้
ยังไง โอ้ไม่ทัน
เอาเต็มโคกแล้วเนาะมันนี้เขาก็สิมาถอกเลยเนาะ เต็มกระถางแล้ว
จักสิได้จักสอบเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันเลยเด้อว่าสิได้จักกระสอบเนาะมะขามที่กองอยู่นี่ก็ ฮอดบ่หาสอบพี่น้องลุ้นนำกันเนาะ
แต่เก็บไปมีแต่หมากเน่า มันไม่ได้เน่านะ
ฮักเอาแล้วสีบริหนาวแล้วเจ้
ตัวมันแตกก็ได้คือกันใดมันแตกซื่อๆใดมันปอกได้อยู่
สปูชาแนล
ปูสาวลาวปูนาสาวลาว
อาจจะคือบกด
นี่ก็เที่ยงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเขาก็ยังเก็บบ่แล้วเลยเนาะเขาก็ได้ซองกระสอบครึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มาข้ามมื้อนี้ก็ประมาณ10สอบ10ปลายไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เขาก็เก็บแต่แถวห่มเนาะพี่น้องทั้งแดดเขายังบ่ได้เก็บเนาะเขาก็จะขึ้นไปกินข้าวกินน้ำก่อนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ลงมาเก็บต่อเนาะก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปในเด้อจ้าและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งลาวสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า